ต้นกล้วยบ่มีหน่อ มีแต่มันดับแนวนะเนาะ ยายเหียนเนาะ <laughs> ต้นกล้วยบ่มีหน่อ พันธุ์ดีปานใด ก็บ่มีได้ขยายพันธุ์สืบต่อไปแล้ว มันเบิดหน่อมัน เลาว่าอยู่ไสคุมื้อนี้ เรือนหนึ่งก็ได้ผู้หนึ่งนั่นล่ะ บ้านโนนคูก็เบิดแล้วเดะ เบิดแม่ปราณี พ่อรวยก็มายากล่ะ เบิดล่ะ แม่ใหญ่ตึงเบิดนี่ก็เบิดคือกันแหล้ว ตระกูลแม่ใหญ่ตึง <laughs> แม่ แม่ใหญ่ปุ่นนี่ก็เบิดนี่ก็เบิดคือกัน <laughs> เบิดบ่ยั้งเนี่ย บ่เห็นหน่อน้อยมันซ้อนขึ้นมาเลยเดะเนาะ บ่เห็น อืม เบิ่งเราบ่สามารถสิชวนลูกชวนหลานเข้าวัดได้ ก็ว่าแต่บอกเขายาก บ่มีแนวสิเป็นตัวอย่าง พอได้พาเขาเข้าวัด บางอย่างมันต้องบังคับแหน่ตั่ว คือพวกบวชนี่ล่ะ บ่อยากบวชเดะ แต่มันถูกบังคับ ประเพณีบังคับ สมัยแต่กี้ ประเพณีบังคับ ลูกผู้ชายก็ต้องบวช เกณฑ์ทหารแล้วบวช บวชแต่กี้มันก็บ่ได้สึกง่ายเดะ สองสามพรรษา จั่งกล้าไปลาสิกขานำเพิ่น ผู้ลางคนบวชเข้าไปแล้วจิตใจเปลี่ยนใหม่บาด ได้ไปทำวัตรสวดมนต์ ได้ฟังครูบาอาจารย์ให้โอวาทแหน่ เพิ่นอยู่ได้ไปเป็น เป็นประธานตายในผ้าเหลืองเลยก็มีนะ มันเริ่มต้นจากการบังคับด้วยระเบียบด้วยความเชื่อ เออ ประเพณีแต่กี้ถ้าบ่บวชเพิ่นก็ว่าคนดิบ สิไปคุยสาว ขึ้นเรือนไผเขาก็บ่อยากได้เป็นลูกเขยแหล้ว คนดิบบ่ได้บวชได้เรียนมันบอกยากสอนยาก ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นถือกันจั่งซั้น คันถ้าทิดถ้าอาจารย์ เออ ตักน้ำตักในหาแอบยามาสู่พู้นแหล้ว เขยทิดเขยจารย์ แต่ว่าคนสมัยก่อนผม ห่วย จานเด้ส่วนหลาย บวชสามพรรษาสึกไปเขาก็เอิ้นจานนะเด้ จาน จานนั่นจานนี่ ถ้าเป็นจานกระเบื้องก็แตกไวอีกละบาด <laughs> ถ้าเป็นจานสังกะสีก็ เข้าสนิมอีกละ สนิมกินอีกละนะ จานกระเทิน คือจาน มาได้เมียอยู่บ้านนาโนน จานเจิด เขาเอิ้นชื่อเราจานเจิด จักว่าชื่อจั่งใดดอก แต่ว่าเขาเอิ้นจานเจิด ไปขึ้นเรือนของแต่กี้ผู้เฒ่าค่ำมากินข้าวแลงแล้วมันนั่งเรือนผู้นั้นเรือนผู้นี้คุยกันเด้จั่งเข้านอนเป็นนอกบ่ดอนเนาะ เรือนใดยาเมาเนี่ยเราไปดูพันกอกเท่านี้โปรตีนนี่เด้ <laughs> พันสูบจักหน่อยแล้วก็หมอดดับไป เอาใส่ถุงเมื่อนำนะ จานเจิดเราเป็นคนอย่างนั้นนะ <laughs> แม้แล้วก็ไปอีก พันกอกยาเมานะกอกไงสูบไปในดับแล้วก็ เอาใส่ถุงเสือไว้นะ เอาเมื่อนำนะ <laughs> น้ำมักยาเมานะ ไปเอ็ดไห้อยู่กับ ไห้ก็อยู่หม่องไก่วัดป่าบ้านโนนนั่นล่ะเพิ่นอยู่ทางทิศตะวันตกของ ไห้น่ะบ่าวนัดน่ะบ่าวเหี่ยว ว่าแต่ได้ยินเสียงโคกเขาดังเด้อพายของเขาย่างมาหาหมู่โลดเนาะเขาเฮ็ดให้ปอเนาะมันนอนเนาะ มากินข้าวเที่ยงนำเขา <laughs> จานเจิด แล้วบ่าวเหี่ยวเราเป็นคน อารมณ์ดีมัก ตลกแน่เนาะ เมื่อนั้นก็ตำดีล่ะปึ้งปังปึ้งปังมาตำโคก จานเจิดได้ยินเสียงตำโคกมาเดินแต่ว่าง ดาบจก ของเขาขึ้นไล่ก็มาแล้วมาฮอดแล้วก็ตำโคกเป่าเว้ย <laughs> ก็ตำโคกเป่า หน้าเงือกเพ้อเว่อเนาะว่าเนี่ยอยากอายเขา ได้ยินเสียงโคกเป่าว่าแต่เขาตำบักหุ่งว่าแต่เขาตำบักถั่ว โอ้ยมา จานเจิด แม่น บ่แม่นง่ายปานใดเด้ คนเฮาก่อนสิสู้สิทำสิทนมาเข้าหาทางพระพุทธศาสนา ก็เบิ่งติล่ะ ถ้า ลูกเราบ่มีศีลมีธรรม ยามเจ็บป่วยมามันสิพึ่งกันได้ส่ำใด สิพึ่งลูกพึ่งเต้าได้ส่ำใดก็เบิ่งติล่ะ ผู้บ่สอนลูก ผู้บ่ได้สอนลูกเข้าวัดฟังธรรมบ่ได้ ปลูกนิสัยลูกรู้จักศีลจักธรรมไว้ บัดยามเจ็บป่วยมาก็โอ้ย คือจั่งอยู่ผู้เดียวนี่ตั่ว มีพี่มีน้องก็ส่ำอยู่ผู้เดียว ถ้ามีเงินก็จั่งเอิ้นพี่นับพี่นับน้อง คือโบราณเพิ่นว่า ทุกข์เพิ่นว่าดี มีเพิ่นจั่งว่าพี่น้อง ลุงป้าจั่งว่าหลาน แม่นความเพิ่นเว้าอีหลีเลย ถ้ามีเงินแหน่บัดพี่น้องหุมสูบกิน ถ้าบ่เก่งแหน่เบิดแล้วก็แล้วไปแล้วบัด สำคัญ คนมาเกิดร่วมกันนี่ มันบ่แม่นว่าทำความดีจั่งซี้นะมาเกิดร่วมกันเดะ ผูกเวรจองกรรมอาฆาตมาตร้ายกันก็ได้มาเกิดร่วมกันคือกันนะ แต่ว่าการเกิดร่วมกันทั้งสองแบบนี่ให้ผลต่างกันเดะ ผู้เคยทำคุณงามความดีต่อกันแต่ภพชาติปางก่อน เกิดมาก็มาต่อยอด ถ้าได้มาอยู่ร่วมกัน มาต่อยอดมาเป็นลูกก็เป็นลูกที่ดี บ่สร้างให้พ่อแม่หนักอกหนักใจนั่นนะ เกิดตั้งแต่เกิดมา ตั้งแต่เข้าไปอยู่ในท้องแม่เพิ่นบ่ค่อยว่าไปปวดท้อง บ่ค่อยว่าได้ไปตรวจครรภ์อิหยัง <laughs> ท้องใหญ่โอโลโอโลก็บ่ได้ทุกข์ได้ยากนะ บ่ว่าแพ้นั่น บ่ได้ว่าแพ้นี่นะ ออกมาแล้วก็บ่ว่าเจ็บ บ่ว่าป่วย บ่ได้ว่าเข้าโรงบาลนอนวันซันขานำโรงบาลหยังจักเทื่อ ใหญ่ขึ้นมาก็พ่อแม่ได้พึ่งได้พักได้อาศัยได้เซาได้ อภิชาตบุตรเพิ่นว่าได้มาเกิดนำ พ่อแม่ทุกข์ยากก็ได้เงยหน้าเงยตาได้แล้วลูกใหญ่แล้ว หาอยู่หากินซอยพ่อซอยแม่นั่นผู้ทำความดีนำกัน ได้มาเกิดนำกัน ก็มาสร้างคุณงามความดีต่อกัน ได้มาเกิดนำกันญ้อนความดีเป็นพี่เป็นน้องก็ฮักแก่นแพงกันน่ะนะ เพิ่งพาเพิ่งอาศัยกันได้น่ะนะ นี่คือผู้ทำคุณงามความดีร่วมกันมาได้มาเกิดร่วมกัน มันผู้ผูกเวรจองกรรมอาฆาตมาตร้ายกันนั่นนะ เกิดมาก็มาผลาญกันทีละบาด ผลาญพ่อผลาญแม่ เอาแล้ว ยามโมโหโทโสมาทะเลาะกับพ่อกับแม่ คือจั่งศัตรูกันนี่ คือจั่งคู่อริกันนี่ บ่ได้ย้านบาปย้านกรรม ผู้ลางคนตีฮอดพ่อก็มี ตีฮอดแม่ก็มี ตีไปตีมาเบิด คือเว้าให้ฟังเห็นบ่ เป็นข่าวเห็นนั่น เป็นทาสยาเสพติด อาละวาด พ่อแม่จนอยู่นำบ่ได้ พ่อแม่หนีไปอยู่ต่างจังหวัด อาศัยเข้าก้นบาตรภาวนาอยู่วัดนำครูบาอาจารย์พู้น วันดีคืนดีเบิดเงินก็มางัดหน้าต่างเรือนไปขาย งัดประตูเรือนไปขาย ข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนมันเอาไปขายเบิดนะ บ่มีหยัง สุดท้ายมันงัดสังกะสีสันไทไปขาย <laughs> บ่ได้ซื้อยามาเสพมันเห็นบ่ จักสิว่าส่ำใด มัน มันมาผลาญจนเกลี้ยงจนเบิดพู้นเดะ เหมือนกัน คือเมืองอุบลเราเป็นข่าวเห็นบ่ แต่งงานมาแล้วก็ไปขอลูกอยู่ไสก็บ่ได้ บ่มีลูกอยากได้ลูก ไปขอนำอั่นศาลพระภูมิอยู่เรือนบาด เพิ่นได้มาจักมันส่งอิหยังมาให้บาด ศาลพระภูมิก็ได้บาด เพิ่นเอิ้นลูกตั้งชื่อว่าลูกเทวดา บักเทวดา เทวดาส่งมาให้เพิ่นฮักแพง เลี้ยงใหญ่ขึ้นมามันติดยาบาด โอ้ย ขอบ่ได้มันก็ด่ามันก็ทุบตีเที่ยละห้าร้อยเที่ยละพัน เห็นบ่มันเกิดจักภพชาติใดแล้วเคยได้จองจำกระทำต่อกันมาจั่งได้มาเฮ็ดจั่งซั้น พ่อก็จนอยู่เรือนบ่ได้คือกัน สุดท้ายอีหลีตัดสินใจนัดลูกตั้งตัวมาขอเงิน นัดลูกไปทุ่งนา ยิงถิ่มเลยพ่อนะ แล้วก็รอตำรวจมามอบตัว ทนบ่ได้แล้วว่าซั่น อดบ่ได้แล้วต่อไปว่าซั่น เห็นบ่ล่ะ นี่พวกเคยสร้างกรรมทำเข็ญผูกเวรจองกรรมอาฆาตมาตร้ายกันมาภพชาติอดีตก่อน ก็เลยมาเกิดร่วมกันคือกัน ไปเกิดไกลกันก็สิบ่ได้ใช้หนี้กัน ต้องมาเกิดใกล้ๆกันมันจั่งสิเอากันคืนนั่นนะ ไปเกิดอยู่ไกลกันบ่ได้เด้ ส่ำมวยนี่สิไปเก่งอยู่คนละหม้องมันต้องจับมาชั่งน้ำหนัก เอาขึ้นใส่กันทั้งเวทีมันยังได้ตีกันว่าซั่นเถอะ พวกนี้คือกัน มันมีเรื่องเล่ามาสมัยพระพุทธเจ้าเพิ่นเล่าเรื่องความเป็นไปเป็นมาเพิ่นกับพระเทวทัต อดีตชาติก่อนผ่านมา ก่อนสิได้มาอุบัติขึ้นเป็นพระพุทธเจ้า เพิ่นน่ะเป็นพระพุทธ เกิดบ่ได้ไกลกันเด้ย้อนแรงอาฆาต มีภพชาติอดีตก่อนเพิ่นเกิดเป็นหมู่เป็นเสี่ยวกันเป็นพ่อค้าออกหาซื้อทองซื้อหยังนำบ้านนำเรือนคนจั่งซี้ล่ะ ภพชาตินั้นเทวทัตเพิ่นเป็นเป็นพ่อค้าคือกันนั่นแหละหมู่กัน เพิ่นเป็นคนที่พ่อค้าบ่ค่อยซื่อปานใดนะ สองเฒ่านั้นทุกข์ยากผัวเมีย โอ้ย เก็บหอมออมริบได้ทองไว้ มันไปบ่รอดก็เลยสิเอามาขาย เอามาให้พ่อค้าเบิ่ง พ่อค้าเพิ่นเห็นเป็นทองน้ำดี แต่ว่าหั้นเบิ่งเห็นผู้เฒ่าซื่อๆ ก็เลยว่าทองเจ้ามันบ่บริสุทธิ์ ซื้อราคาแพงบ่ได้ต้องซื้อราคาต่ำนั่นนะ สิขายอยู่บ่ขายเออ แล้วผู้อื่นสิมาเอาเสียราคานี้จั่งซี้นะ พอพ่อค้าเพิ่นนี่ออกไปแล้ว พ่อค้าที่เป็นพระโพธิสัตว์ ก่อนสิมาตรัสรู้เฮาเนี่ยเพิ่นมาเห็นบัด เพิ่นคนซื้อเพิ่นนี่ซื้อตามเนื้อทองเอานะ ราคาเท่านั้นเท่านี้ เอ้า ก็เลยซื้อไปบัด เครียดนี่ล่ะผู้นั้นว่าหมู่ไปซื้อทองตัดหน้าเพิ่น บ่ได้คิดว่าเจ้าของมีจิตใจคดลดเลี้ยวสิโกงราคาเด้ คิดว่าหมู่ซื้อทองตัดหน้าเพิ่น กำทรายขึ้นมาในมือนี่เฮาสิอาฆาตโตซ้ำทรายในกำมือเฮานี่ บางทีล่ะ มันสิจักเม็ดทรายในกำมือ ธรรมดา เกิดมามาเกิดใกล้ๆกัน เกิดเป็นชาติพระเวสสันดร เพิ่นนี่ก็เกิดเป็นสู้โซกไป <laughs> เออ นำขอลูกอยู่นั่น แต่ว่าคิดเบิ่งอีกด้านหนึ่งกับคิดบวกก็ดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าการให้ทานได้สิ่งของว่ามันนี่เฮ็ดให้มีเทวทัต เกิดชาติสุดท้ายนี่เห็นบ่ ชา- ชาติปัจจุบันนี่ เมื่อคิดเบิ่งเอา เกิดเป็นญาติกันเด้ บวชก็บวชนำพระพุทธเจ้าเห็นบ่ รอบขาพระพุทธเจ้าก็จักเท่าไรเทื่อเห็นบ่ ปล่อยช้างตกมันแล่นหวังสิเหยียบพระพุทธเจ้าตายก็ปานนั้น กลิ้งหินจากยอดเขาหิจกูฏหวังสิมันทับพระพุทธเจ้าตายก็ปานนั้น จ้างนายธนูมือฉมังไปลอบยิงพระพุทธเจ้าก็ปานนั้น เทวทัตทำกับพระพุทธเจ้าเห็นบ่ นี่ก็ย้อนแรงอาฆาตเด้ ผูกเวรผูกกรรมกันได้มาเกิดจองจำกันอยู่หั่น สงฆ์สาวกทั้งหลายจึงสนทนากันว่า ห่วย เทวทัตนี่ตายไปสิไปตกนรกขุมใดหนอว่าซั่น คือทำบ่ดีบ่งามกับพระพุทธเจ้าหลายอย่างหลายครั้งหลายคราว ทำลอบฆ่าพระพุทธเจ้า ทำร้ายพระพุทธเจ้านี่ ตั้งแต่พระโลหิตห่อขึ้นไปนี่ ถือว่าจัดอยู่ในอนันตริยกรรมเด้ ช่วงนี้ บ่มีแนวอื่นจะมาอุทธรณ์นะ ตกนรกอย่างเดียวนะ บ่มีแนวอื่นมาอุทธรณ์นะ อืม บ่มีเหตุเลยนะ ตกนรกอย่างเดียวนะ ก็เลยว่าเทวทัตตายไปนี่สิไปอยู่นรกขุมใดหนอ พระพุทธเจ้าเพิ่นเสด็จผ่านมาได้ถามว่า พวกเจ้ากำลังสนทนาอิหยังกันอยู่เดี๋ยวนี้ว่าซั่น ก็เลยเว้าให้พระพุทธเจ้าฟัง พระพุทธเจ้าว่า โอ้ เฮานี่บ่พยากรณ์คนยังมีลมหายใจอยู่หรอกนะ มันบอกจั่งซั้น แต่ว่ามันบอกพี่น้องเฮาบางคนเกิดขึ้นมาเป็นพ่อแม่เดียวกัน มันก็โอ้ย มันบ่ถือกันมาแต่น้อยจนใหญ่เห็นบ่ ผ่านกันอยู่จั่งซั้น เห็นบ่พ่อใหญ่หนึ่งอยู่บ้านหนองคู ลูกชายเราอยากได้รถมอเตอร์ไซค์มันบอกให้พ่อมันขายนาให้หมู่เดียวกันนี่ก็หลวงพ่อนี่แหละ พ่อมันบ่ซื้อให้รถมอเตอร์ไซค์ อาร์ เอ็กซ์ เอส สมัยตะกี้ โอ้ย มันงามดีล่ะ ยามาฮ่า อาร์ เอ็กซ์ เอส มีดอิโต้ไล่พ่อมันแต่หน้า ตรงท่าไปแล่นฮอดตีนบ้าน <laughs> เกือบตาย ก็จั่งได้มาย้อนหน้าขาย ขายหน้าให้พ่อใหญ่มี <laughs> ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้มัน <laughs> พ่อแม่ก็เบิดเสียนไปคือกันบาด ย้อให้มองหัน ย้อให้มองนี่ บ่ว่าข้ามันก็มาขี่รถตำท้ายรถสิบล้อเขาคอหักตายซะ กำลังสิเป็นคนดีสิกำลังสิได้เพิ่งได้น่ะจั่งซั้น เฮาก็เห็นอยู่ตั่ว คนลางคนเกิดมาก็โอ้ย พ่อแม่อยู่ยากเด้อ กวนเห็นบ่ กวนจักสิว่าจั่งใด นี่คือ คือเฮาได้มา มา มาเห็นแล้ว มันผูกแรงผูกอาฆาตกันเป็นแบบนี้นะ ผู้ใดเกิดขึ้นมามีลูกดีนั่น เขาทำคุณงามความดีต่อกัน วาสนาได้มาเกิดมาร่วมมาตุ้มกันก็ส่งเสริมความดีคือกันติ คือกอไม้มันได้น้ำได้ปุ๋ยนั่น มันก็ทอดยอดออกไปสูงสง่างามติ แต่ก่อนโอ้ยยากลำบากหาหม้องอยู่หม้องเซาก็ยาก พอลูกเต้าใหญ่ขึ้นมาพออยู่พอกินคือเว้าให้ฟัง บัดนโนน โอ้ยเราทุกข์ยากเดะ ย้ายมาแต่น้ำยืน มาเฮ็ดตูบต่อเรือนเอื้อยอยู่ว่าต่อเล้าเอื้อยอยู่ว่าซั้นซะ ลูกก็หลายหลาย ซื้อข้าวบาตรแหล้วกิน พาไปซื้อข้าวบาตร บาทละบาทสมัยแต่กี้ พระหลายหลายบ้านโนนโนนไปซื้อข้าวบาตรมา เอาผ้าแพรลายไปห่อเอาเพิ่นก็กอกใส่บาตรให้ห่อมา ซื้อยามเช้ามายามแลงก็ได้อุ่นกิน ลูกหลาย นาก็บ่มี พ่อนั่นเลื่อยไม้รับจ้าง สมัยแต่กี้มันก็บ่ได้แพงอิหยังเลื่อยไม้ เลาเพิ่นมีอาชีพเลื่อยไม้รับจ้างก็พอได้ยินได้ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กไป อยู่จั่งซั้น มันลูกเลาใหญ่ขึ้นมาเขาละมีเงินมีทองไปบาด หาเงิน หาเงินได้ หาเงินได้เพิ่นเก็บจักคุณพ่อคุณแม่บาด มีเงินซื้อที่ดิน มีเงินเฮ็ดเรือน มีเงินซื้อที่ดินหลายหม้อง แม่นบ่ล่ะนั่น พวกเขาทำคุณงามความดีต่อกันมา ได้มาเกิดร่วมกัน พี่น้องรักกันเด้บาด น้องเขาพูดสัดๆไปน่ะเพิ่นว่าอ้ายเขาลำบากก่อนแต่กี้ ออกโรงเรียนปหกไปทำงานอยู่กรุงเทพ บ่ได้เรียนหนังสือต่อพวกนี่เพิ่นได้เรียนจบมสามมหยังแหน่ว่าซั่นซะ พออ้ายไปขับรถแท็กซี่หาเงินหาทองได้ ส่งน้องเรียนหนังสือ พอเขาได้ทำงานได้บาดผู้ผู้ผู้คนเขาเพิ่นให้อ้ายเขาเซาทำงานบัดอายุหลายมา ส่งเงินให้อ้ายเป็นเดือนเอาแบ่งกันส่งเอาพอได้ใช้ นี่แหละ คำว่าอ้ายเขาบ่ได้เรียนหนังสือ ทนความลำบากหาเงินให้น้องเรียนหนังสือ นั่นเขาคุณงามความดีก็ทำต่อกันมาแต่ภพแต่ชาติมา โอ้ย มาคิดเบิ่งบัดผู้บ่ได้ทำคุณงามความดีต่อกัน เครียดให้กันว่าแม่แบ่งม้วนให้ผู้นั้นน้อยแบ่งม้วนให้ผู้นี้หลายทะเลาะกัน ตีกันใส่พระเขาก็มีเห็นบ่ ทุกข์ก็เป็นแม่พ่อไปแล้วทุกข์ลูกบ่ถือกัน อีหยังบ่ได้ทุกข์ซ้ำนี่เนาะพ่อดอนเนาะ ทุกข์ลูกเต้าบ่ถือกันมันทุกข์คือหยังตัวพ่อแม่จะเป็นกูอยากตายจะเป็นกูอยากตายเพิ่นตัวเพิ่นยังว่า เออเพิ่นยังว่า ผู้ครูทำคุณงามความดีต่อกันได้ลูกมาก็เป็นอภิชาตบุตรลูกหญิงลูกชายก็เชื่อถ้อยฟังคำพ่อแม่เจ็บป่วยก็ เป็นธุระภาระเบิ่งให้นะ ท่านถ้าพ่อแม่ อยู่สุขสำบาย ก็บ่ได้หาเรื่องหาราวมาให้พ่อแม่ทุกข์จิตทุกข์ใจบ่ได้สร้างเรื่องสร้างราว เพราะพระข้าแบบนั้นแล่นยืมเงินพี่ยืมน้องได้แต่ผู้สร้างเหตุบ่ดีนำกันไว้มันเป็นอย่างนั้นเขาเอามันไปอีกแล้วนะก็ยืมเงินเจ้าแน่เดี๋ยวมันออกมาที่โตนมันยังนี่โตนมันอยู่เด้มันออกตัดบ่ได้นะ นี่โตนมันอยู่ว่า <laughs> ตัดมันบ่ได้นะ เพิ่น ยามพี่น้องบอกกันเกี่ยวหยังกับเก่าเพิ่นว่าไปอีกเพิ่นเว้าใหญ่ไปอีกโอ้มันถูกไปเบิดเด้ บ้านเฮาแต่เป็นหยังมาจังว่า วัดวาอารามนี่มันบ่แม่นสถานที่ ธรรมดาเด้ มันเป็นสถานที่ ให้เฮาฝึกหัดวัดจิตวัดใจเจ้าของฝึกเหตุสร้างเหตุแห่งความดีไว้นะ ไปในภพในชาติไปทางหน้าพุ่นเฮามันสิได้เวียนตายเกิดอยู่นี่เด้บ่จบบ่สิ้นเด้ วงจรแห่งสังสารวัฏนี่ จะพิจารณาไว้นะ บางอย่างมันต้องมานี่บ่ บังเอิญ เด็กน้อยปสี่เอา บิณฑบาตตะกี้ไปตีสี่ครึ่งพุ่นเอาไปเทศน์สถานีวิทยุนำ มันสิขี้คร้านส่ำใดเด็กน้อยเอา มันกำลังมักนอนนะเด็กน้อยแล้วนั่น ก็พ่อแม่บังคับเอา พ่อแม่บังคับพ่อแม่ ใส่พ่อแม่ให้ ถ้าไปมาเฮ็ดบ่อยเขาไปเขาก็เลยเป็นความเคยชินว่าก็ถือว่าเป็นหน้าที่เจ้าของต้องเฮ็ดมา อืม โอ้ยมันสิไปทำงานบ่เดินบ่นี่ส่งค่ารถมันเด้พวกบิณฑบาต <laughs> พวกใส่บาตรอยู่บ่ดิ <laughs> ส่งค่ารถมันมันลาเขาพร้อมเด้ ไปทำงานมันใหญ่เด้มันลาทำเขาหมดเด้ เออเขาก็ส่งค่ารถค่าเรือมันพร้อม ใหม่ๆเขายังถามหาอยู่เรื่อยมันไปยังไงล่ะไอ้หนุ่มที่มัน <laughs> ไปทำงานน่ะก็ถามหาอยู่เรื่อย มันมีอานิสงส์ของมันในตัวในตนของมันอยู่ด้วยการทำบุญมันสร้างเหตุดีไว้นะ การให้ความสะดวกกับพระเจ้าพระสงฆ์ บ่แม่นว่า เพิ่นสำบายเลยเฮานี่ก็สร้างเหตุความดีไว้ให้เจ้าของคือกันนะ จังว่าเฮ็ดไว้แต่ว่าเฮาบัดโอ้ยบ่กล้าใส่เขา นอนตะเว็นแง่ก้นก็บ่ลุกแล้ว ลูกเต้าเหล่าหลานเรา จักสิเอาอิหยัง มันบ่ตาย ลุกแต่เช้ามันก็บ่ตาย แต่กี้มันสิได้ลุกสวยบ่แต่กี้เนาะบ่ดอนเนาะ เอาน้ำสาดไม้กระทุ้งแป้นตัวพ่อแม่เฮาแต่กี้เนาะ เอาควายเอางัวไปนาแต่กี้สิตื่นเลิกเรียนมาหาเกี่ยวหญ้าใส่กระตากระท่อไว้ ค่ำมืดจืดตาร่องเขาเฮียนบ่ติแสนำวีแข้งโดดแล้วแม่นบ่ล่ะ ใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวเสียเดียดบ่ฟังความยังถูกแสอยู่เด้บ่นั้นเด้เดี๋ยวนี้ว่าซั่น ถ้าไปไสมาไสอั่น เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้ใส่ร้อนไปนี่โอ้ยหลีนำรอคันหัวตัว <laughs> มันเผลอจะคอยเข้าไปนะ มันก็สิมีแม่ใหญ่นั่นล่ะบาดค่อยค่อยเป็นเกาะกำบังไว้ <laughs> แม่ใหญ่ วิตีมันมันว่าได้แต่เขาตีเนี่ย กูเลี้ยงมากกูบ่ได้เอาแสได้เลี้ยงมึงกูเข้าตัวเลี้ยงมึง <laughs> เออนี่เป็นการฝึกให้ลูกหลานได้ใจให้กันในเรื่องของพวกนี้ก็ได้ว่าซั่น แล้วเขาสิกำลาบลูกแน่เนี่ยมันใส่บ่ฟังนี่บ่ฟัง ตีมันมานี่อีหล่ามันสิกินมึงแล้วนั่นนั่นนะ <laughs> ก็คือเด้มันจะกินมึงแล้วนะเราซั่นน่ะ จังว่าเออเรื่องของมันบ่นี่มันอยู่นำโชควาสนาพี่น้องเอื้อนก็เบิ่ง มีหยังคือกันนั่นล่ะ จังว่า ถ้ามันอันนี้แหละเฮา คำว่าอุเบกขาในทางพุทธศาสนา อยู่คือจังบ่มีคนผู้นั้นในโลกนี่ร่วมเฮานี่นะ บ่เว้าหาบ่ถามหา บ่คุยด้วยนะ ใช่คือจังบ่มีมันในโลกนี่นะ บ่เกี่ยวข้องกับมันนะเกี่ยวข้องแล้วบ่เฮ็ดให้จิตใจเฮาเจริญขึ้น มันมีแต่เศร้าลงทุกข์ลง <laughs> ไอ้เจ้าเฮาก็อย่าไปเว้าหามันน่ะนะเว้าแล้วมันจิตใจมันเฮามันบ่ดีนะ พระพุทธเจ้าเพิ่นจังว่า อยู่คือจังบ่มีมันในโลกนี่นะนี่ทางธรรมพุทธศาสนาว่าจังซี่ เธอจงชักสะพานเสียเพิ่นว่านั่นนะ บ่เว้าหาบ่ถามข่าวบ่ฮู้บ่คุยนำบ่เกี่ยวข้องกันนะ อยู่คือจังในโลกนี่บ่มีมันผู้นี้ในความเฮาอะนะ เฮาก็สำบายใจไป ภาษาทั้ง ภาษาโลกนี่ทั่วไปเพิ่นสั่งกันมาจากเว้าพื้นกันอยากเว้าฮ้ายกันอยากถามข่าวมันไปจังได๋คู่มื้อเพราะอยากรู้เรื่องมันอยู่นั่นนะ พอรู้เรื่องมันแล้วใจเฮามันก็เศร้าหมอง ใจเฮามันก็เป็นทุกข์ เอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปใส่ไว้นะ ซักสะพานเสียอย่าไปวุ่นวายนำอย่าไปถามข่าวอย่าไปเกี่ยวของนะปล่อยมันไป ผู้ใดว่าเก่งก็เก่งไปตามเรื่องตามราวเขาไปจังซั่นก็ มันว่า เห็นอยู่หรอก ในโลกเนี่ยมันเห็นอยู่หรอก สังคมมันบ่ได้กว้างใหญ่สังคมหมู่บ้านเฮานี่มันเห็นอยู่หรอกเป็นจังได ผู้ใดเฮ็ดจังใดจังใดมันเห็นนั่นนะ ให้โทษทันทีเลย บ่ธรรมดาปานใดเด้แม่นสิว่าโอ๊ยมันสายเลือด <laughs> บ่แม่น สายเลือดนั่นแหละเป็นมะเร็งเนาะ พอดอนเนาะ เออธรรมดาบ่ สายเลือดเฮานี่จะเห็นเฮาเป็นมะเร็งแต่สายเลือดบ่ดีเลือดบ่ดี ดี เอ็น เอ็น บ่ดีเลยมาสร้างความทุกข์ให้เฮาชักสะพานเสียติล่ะ ก่อนสิชักสะพานเสียให้โอกาสแล้วซอยเหลือแล้วสอนแล้ว ไม่เกิดประโยชน์เลย ชักสะพานเสียไป ไม่พูดถึงไม่คุยด้วย ไม่เกี่ยวข้องใช่อยู่นะ สบายใจละบาดนี้ อ้าวบอกให้ฟัง